อันนี้อ้างอิงจากนักวิเคราะห์การเมืองมากมายเช้าวันนี้เป็นต้นมาเนี่ยวิเคราะห์ว่ายังไงแล้วขั้วอำนาจเก่าก็ดีขั้วรัฐบาลเก่าก็ดีก็อาจจะจำเป็นที่ต้อง พึ่งพาคุณทักษิณในการแย่งชิงความนิยมจากก้าวไกลหรือว่าในการจัดการกับก้าวไกลบางทีก็ใช้ศัพท์แบบนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นแล้วมันก็มีโอกาส ถ้าเป็นคุณทักษิณเนี่ยนะคะก็สมเหตุสมผลที่จะรู้สึกว่าการเดินทางกลับครั้งนี้เนี่ยมันปลอดภัยพอสมควรมันมีข้อต่อรองพอสมควร คุณจตุพรว่ายังไงคะ
คือคิดได้ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับที่จะยืมมือ นะครับพรรคเพื่อไทย ยืมมือนายกทักษิณ มาจัดการพรรคก้าวไกล ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับแม้ว่าไม่ยืมมือก็ต้องเป็นคู่แข่งคนสำคัญ และก็เป็นคู่แค้นตัวจริงกันอยู่แล้ว เพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยทำให้แลนสไลด์กลายเป็นแลนสลบ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการพรรคเพื่อไทยเอาเรื่องแรกก่อน ว่าหนึ่งให้พรรคเพื่อไทยเริ่มต้นโดยการตระบัดสัตย์
ค่ะ
นะครับ คือหมายความว่า สัญญาไว้กับประชาชน ซึ่งมาก่อน MOU ว่าจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ แล้วก็มาจับมือนี่ก็คือว่าเป็นการตระบัดสัตย์ละ สอง ยืมมือให้มาฆ่าเพื่อนก็คือให้มาจัดการพรรคก้าวไกล สามก็คือไปข้ามขั้ว นะครับไปจับมือกับฝ่ายที่ตัวเองปฏิเสธทั้งหมด และก็เป็นคู่กรณีของตัวเอง เป็นพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคนในยึดอำนาจของตัวเองเคยมีปัญหากับตัวเองทั้งสิ้น เข้าไปเขตกิลลิ่งโซน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเอาพรรคเพื่อไทย ไปสู้กับพรรคก้าวไกลในระยะยาว แค่จุดสตาร์ทมันก็ผิดแล้ว เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเข้าไปต้องตระบัดสัตย์นี่ขาดทุนอยู่แล้ว นะครับคนก็รุมสาปแช่งอยู่แล้ว
ค่ะ
และแน่นอนที่สุดนะครับพอข้ามขั้วตระบัดสัตย์ข้ามขั้วแม้ว่าจะไปฆ่าเพื่อนระหว่างทางก่อนแต่วันฆ่าก็ฆ่าก็ไม่ตาย มีหนำซ้ำก็จะทำให้เขายิ่งใหญ่มากขึ้น เพราะการจะสู้พรรคก้าวไกลนั้น จะต้องมีความชัดเจนที่มากกว่าแต่เริ่มต้นด้วยการตระบัดสัตย์คุณจะไปสู้อะไรกับพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าเรื่องนี้จะมีอยู่จริงมีความอยากเช่นว่าบางคนบอกว่า ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับเขายืมมือนายกทักษิณเอาเสื้อแดงเหลืองเนี่ยมาจัดการ สีส้ม นะครับจริงแดงเหลืองผสมมันก็เป็นส้มอยู่แล้วในทางปฏิบัติ แต่ว่า มันไม่ง่ายเพราะ นะครับ ฝ่ายที่เคยต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ย ผมเชื่อว่าเขายังมีความชังอยู่ครบนะ ไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลมาแรงแซงโค้งเขา ไม่ชอบพรรคก้าวไกลแต่เขาจะมารักนายกทักษิณรักพรรคเพื่อไทยผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้นายกทักษิณเห็นความจำเป็นว่าตัวเองนี่แหละจะเป็นตัวแทนเข้าไปสู้กับพรรคก้าวไกล แต่จุดสตาร์ทเนี่ยมันล้มละลาย นะครับก็คือหมายความว่าคุณต้องเริ่มต้นโดยการตระบัดสัตย์ สองเนี่ยไปเป็นรัฐบาล พอไปเป็นรัฐบาลเนี่ยคนเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว คุณจะได้บริหารประเทศได้ คุณจะแก้ไขเศรษฐกิจในขณะที่การชุมนุมของประชาชนเต็มเมือง เพราะนอกจากบรรดาด้อมส้มแล้ว คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นจำนวนที่มากกว่า
ค่ะ
เขาจะไม่ทนกับการตระบัดสัตย์เพราะความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ย ในช่วงตั้งแต่20กว่าปีนี้ มันมีประวัติศาสตร์ ไม่ว่าเรื่องการถูกยึดอำนาจ เรื่องการถูกล้อมปราบ ถูกเข็นฆ่า นะครับทั้งมีคนตายบาดเจ็บ สูญสิ้นอิสรภาพมากมาย มีเรื่องราวเต็มกันไปหมด เพราะฉะนั้นการข้ามขั้วตระบัดสัตย์นั้น มันไปข้ามไปเจอกับคนที่ล้อมฆ่าล้อมปราบ มวลชนประชาชนที่สนับสนุนตัวเอง และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับ ไปร่วมกับรัฐบาลที่เป็นปฏิปักษ์กันมาโดยตลอด ไปร่วมมือกับคนที่ยึดอำนาจตัวเองจะให้คำตอบอย่างไรกับประชาชน เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาโชว์ความเป็นพรรคประชาธิปไตยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดยืนของเขาเนี่ยเป็นเรื่องอย่างนี้กันมาโดยตลอด แล้วก็เสร็จแล้วก็กลายพันธุ์ไม่รู้จะกลายเป็นพันธุ์ไหน
อืม
และไอ้ที่เปล่งวาจาไว้ก่อนเลือกตั้ง ที่ไปว่าไอ้คำก็ไอ้ด่าไอ้เจ้าแรมโบ้ที่ไปกลับคำตัวเองยิ่งกว่าซุปเปอร์แรมโบ้อีกนะผมจะบอกนะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะแต่พลอยถามแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจตุพรเนี่ยเชื่อว่าคุณทักษิณถูกทำให้เชื่อว่าจะกลับมาประเทศไทยได้อย่างง่ายดายพลอยไม่รู้แหละว่าใครก็ตามนะคะที่อยู่ในวงเจรจานี้บ้างแต่ว่าถ้าอย่างนั้นสาระสำคัญของการทำให้คุณทักษิณเชื่อว่าจะกลับบ้านได้โดยที่ปลายทางเนี่ยยังไม่แน่ว่าจะกลับหรือจะไม่กลับเนี่ยสาระสำคัญของมันคืออะไรเหรอคะมันคือจังหวะทางการเมืองเนี่ยเหรอคะ
คือแน่นอนที่สุด คือวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาไม่เคยเจอวิกฤตศรัทธา ของประชาชนโดยผลลัพธ์เรื่องการเลือกตั้ง สองในความอยากกลับของนายกทักษิณเรื่องการกลับบ้าน ใครพูดเรื่องการกลับบ้านก็จะหูผึ่งทันทีมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นสองเรื่องนี้รวมกัน ต่อมาเนี่ยนะครับคนที่ไปเตรียมการระเบียบต่างๆที่ให้กรมราชทัณฑ์โดยกระทรวงยุติธรรมไปกราเนี่ย ก็ย้ายกลับมาที่พรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าเป็นการวางคน นะครับวางระเบียบวางกฎ ทุกอย่างไว้เพียบพร้อม บวกกระทั่งข่าวสารที่จะเกิดความมั่นใจว่า เข้าไปติดคุกก็แป๊บเดียว นะครับมันไม่นานและก็สามารถไปอยู่โรงพยาบาลได้ ผู้สูงวัย ไม่สบายและก็ท้ายที่สุดก็สามารถออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไปโรงพยาบาลตำรวจและหลังจากนั้นก็ไปโรงพยาบาลอื่นๆได้ และก็สุดท้ายอาจจะต้องไปขังที่บ้านได้ อาจจะเป็นจินตนาการหลากหลายรูปแบบ นี่หมายถึงว่าก่อนที่จะติดคุกเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อหลากหลายทุกอย่างนี่มันจะสวยงามไปหมดนะ แต่พอเข้าไปอยู่ในคุกจริงๆแล้วคุณปลอยก็คือหมายความว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในสุสานคนเป็น
ค่ะ
เรื่องที่ง่ายที่สุดตอนเราอยู่ข้างนอก กลายเป็นเรื่องที่ยากที่สุด เมื่อเราอยู่ข้างใน นะครับก็คือหมายความว่า สิ่งที่เคยรับปากไว้สิ่งที่เคยตกลงไว้ อยู่ข้างในแล้วเอาอะไร นี่ไม่รู้ว่าคดี10 ปีของนายกทักษิณที่เหลืออยู่ จากคดีที่1คดีที่2คดีที่3เนี่ย ศาลสั่งให้นับต่อกันหรือไม่ เช่นว่าต้องติดคุกคดีที่1ให้ครบจึงเริ่มนับโทษต่อคดีที่2แล้วก็ติดคุกคดีที่2เสร็จให้นับโทษต่อคดีที่3เวลาอภัยเนี่ย ก็ต้องให้จบคดีแรกก่อน เนี่ยหมายถึงว่าอภัยตามพระราชกฤษฎีกา จึงจะมานับคดีที่2ต้องคดีแรกให้จบก่อน เพราะฉะนั้นนี่นะครับ การติดคุกลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ง่ายแตกต่างจากการนับพร้อมหรือว่าเป็นก้อนกลมๆเลย10 ปีเนี่ยเวลาสัดส่วนของการหารเช่น สมมุติว่าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม นะครับปกติได้รับลดโทษครึ่งหนึ่งแต่ว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก็จะได้1 ใน 3เนี่ย แต่ว่ามันอีก คดีแรกยังไม่จบก็ไปลดให้เฉพาะคดีแรก เช่นคดีแรกโทษ2 ปี 3 ปีเนี่ยก็ไปจัดการคดีแรกให้จบก่อนคดีที่2ก็จะไม่ได้นำไปถูกหารด้วย
อืม
นะครับ นี่หลักของทางราชทัณฑ์หรือว่าต่อมาก็คือการขอพระราชทานอภัยเฉพาะตัว ซึ่งนายกทักษิณสามารถ ที่จะกระทำได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าคุกแบบคุณวิษณุว่า รวมกระทั่งคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
เช่นบุตรธิดา พ่อแม่บุพการี สามารถที่จะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ แต่ขณะเดียวที่ต้องไม่ลืมก็คือว่า ผมเองเคยเห็นเวลาที่มีขอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการ ตั้งแต่ระดับ10ขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งโปรดเกล้า บางกรณีได้มีการถวายฎีกาคัดค้าน และนี่นะครับ การทรงลงพระประมาภิไธยเนี่ยต้องเลื่อนออกไป อย่างยาวนาน นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าในกรณีการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัว ได้มีบุคคลคัดค้านเนี่ยนะครับเช่นเครือข่ายที่เคยต่อต้านระบบทักษิณ เขาร้อยเรียงพฤติกรรมที่เขาเคยขับไล่ นะครับ1 2 3 4และก็ถวายฎีกากับในหลวงเช่นเดียวกันแต่หน้าประชาชน เพื่อไม่ให้มีการ
ค่ะ
พระราชทานอภัยโทษเห็นไหม คือมุมแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่มีใครเล่าให้กับนายกทักษิณฟัง เพราะว่านายกทักษิณจะต้องได้รับข่าวดีอย่างเดียว จนกระทั่งขึ้นเครื่อง
ค่ะ
โลกในความเป็นจริงทุกครั้งมันเป็นแบบนั้น
ค่ะแต่พลอยถามแบบนี้นะคะอย่างนี้ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะคุณจตุพรกำลังหมายความว่าขณะที่ใครก็ตามบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเกมในการเอ็นเกมก้าวไกลแต่คุณจตุพรพยายามจะชี้ให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่าอันนี้มันเป็นการเอ็นเกมคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยในเวลาเดียวกันด้วย
ถูกต้องเขายืมมือพรรคก้าวยืมมือพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวพรรคนายกทักษิณเพื่อให้จัดมือพรรคก้าวไกล นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนทฤษฎี ปลาใหญ่กินปลาน้อย นะครับก็ยืมมือให้ทางนี้สังหารกันเองก่อนแล้วหลังจากนั้นก็โดนคิวตัวเอง มันจะหนีจุดนี้พ้นไปได้ ทุกใดให้ท่านทุกนั้นถึงตัวอย่างไรเนี่ย ปรากฏการณ์ทางการเมือง ก็ยืมมือนะครับ พรรคเพื่อไทยนายกทักษิณก่อนจัดการพรรคก้าวไกล ก็หลังจากนั้นก็เป็นคิวพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยต้องไม่ลืมว่ามีเรื่องจ่อ อยู่ที่กกต.เรื่องการยุบพรรคนะ แล้วก็มีเรื่องในกลต.นะครับมีเรื่องอยู่ในปปช.มากมายหลายคน นะครับ และ เรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย ก็เป็นคิวต่อ คือถ้าคิดได้ นะครับตัวเองก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเหมือนกันเพื่อไปจัดการปฏิปักษ์เฉพาะหน้าของร้อนก่อน และความจริงเขาก็ไม่ได้รักตัวเองเพิ่มมากขึ้นหรอก นะครับคือถามว่าตลอดระยะเวลาเนี่ย ตัวเองไปทำอะไรเขารักมากขึ้นล่ะ นะครับจนกระทั่งความเชื่อว่าตอนนี้เขารักตัวเองแล้วแล้วไปเกลียดพรรคก้าวไกลแทน เอาอะไรไปมาเป็นเครื่องยืนยันเพราะเครือข่ายที่เขาต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยเขายังอยู่ครบ เขายังไม่ได้ไปไหนและก็ไม่เคยบอกรัก นายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยสักครั้งเดียว แต่ครั้งนี้เขารอเงียบรอว่านายกทักษิณจะมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิจริงหรือเปล่า ซึ่งนายกทักษิณก็ดูเหมือนว่ากำลังจะประสบความสำเร็จสองอย่าง จัดตั้งรัฐบาลก็ได้ และตัวเองก็ จะได้กลับประเทศไทยด้วย ถูกทั้งรางวัลที่หนึ่งทั้งรางวัลที่สองอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้มนุษย์เรา มันจะเป็นไปได้
พออยากรู้ว่าคนเพื่อไทยเนี่ยค่ะมีความเห็นเป็นเนื้อเดียวกันแค่ไหนกับเรื่องนี้เหรอคะ
ไม่มีใครกล้าพูดหรอก เพราะเนี่ยนะครับเมื่อนายกทักษิณต้องการจะฟังในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะฟัง ต้องฟังเฉพาะข่าวดี และผมก็ไม่ได้อยู่เสียแล้วนะผมประเภทข่าวร้าย นะครับไม่ใช่ว่าจะพูดเฉพาะคุณปลอยสมัยอยู่กับนายกทักษิณผมก็พูดแบบของผมมันอย่างนี้ จนกระทั่งท่านไม่ก็อยากฟังก็คือหมายความ ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยถามความเห็นนู้นก็ตอบ1 2 3 4ไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปให้กำลังใจ ซึ่งมันผิดวิสัยของคนที่เป็นผู้นำเนี่ยนะครับต้องการจะฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังใช่แล้วครับเยี่ยมมากขนาดพูดห่วยแตกก็ต้องไปชมว่าเยี่ยมมาก ทำอะไรในทางเสียหายก็ต้องชื่นชมว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี แต่ว่าไม่ใช่ผม เพราะฉะนั้นคนในพรรคเพื่อไทยจะไม่กล้าเห็นต่าง กับการตัดสินใจของนายกทักษิณ และทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้นะครับจนกระทั่งว่า สิ่งที่นายกทักษิณประกาศ มันพังพินาศแล้วก็ต้องมาแก้นะครับมาช่วยอธิบายหลังจากนั้น ผมเป็นคนที่เห็นต่างกับนายกทักษิณและอยู่กับนายกทักษิณได้นานที่สุดละ เพราะปกติในใครไม่เห็นด้วยกับนายกทักษิณครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในพรรคกันได้ละ นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นเนี่ยนะครับถามว่าในขณะนี้ใครจะกล้าไปบอกนายกทักษิณ ว่าต้องให้คิดต้องให้สติ ตัวเองกำลังขึ้นหม้อเนี่ยครับรัฐบาลก็กำลังจะได้บ้านก็กำลังจะได้กลับ ไม่อยากจะฟังข่าวอื่นแล้วล่ะ จนกระทั่งขึ้นเครื่องจะได้รู้ความจริงกันว่ามันเป็นยังไง
ค่ะอันนี้เป็นการทำนายปลายทางของคุณจตุพรนะคะ ตอนนี้คอมเมนต์มีทั้งคนที่ เอ๊ะ พูดจริงหรือเปล่า เดาเอาหรือเปล่าคุณจตุพร แต่ว่าคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ พอถามกับสัปดาห์หน้าก่อนดีกว่ากำหนดการในการเลือกนายกนะคะ กับเส้นทางที่ยังไม่รู้ว่าการกลับมาของคุณทักษิณจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าระหว่างนี้แน่นอนว่าข่าวนี้มีผลมากค่ะ คราวนี้ค่ะ เมื่อตอนบ่ายนี้เองคุณชูวิทย์นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวแสดงที่มีเรื่องเล่าของเขาเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมที่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะว่ามันถูกหรือไม่ถูก มันจะใช่หรือไม่ใช่เป๊ะหรือไม่เป๊ะนะคะ แต่ว่าเรื่องเล่าของคุณชูวิทย์เป็นแบบนี้ค่ะ ว่ารอบแรกเนี่ยจะส่งแคนดิเดตที่มีอายุมากก่อน ขณะที่ รอบ2จะเป็นรอบที่มีภูมิใจไทยเข้ามาร่วมด้วย พออยากถามคุณจตุพรว่าเห็นภาพเดียวกันไหมคะ
คือมันอยู่ที่การจัดจังหวะถัดจากนี้ไป คือการเมืองรอบนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนวิธีการ กันโดยตลอด เมื่อตะกี้เนี่ยนะครับก่อนตอบคำถามนี้เนี่ย คือผมเนี่ยนะครับเรื่องนายกทักษิณ ผมเนี่ยอยู่กับนายกทักษิณมา 29 ปีขาดปีเดียวครบ 30 ปีตั้งแต่ปี 2537
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอายุจะ 58 แล้วแปลว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ย ผมอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็ ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ได้อยู่ในฐานะของคนที่ไม่รับรู้อะไร ดังนั้นในการวิเคราะห์ที่กรณีของนายกทักษิณนั้น ผมวิเคราะห์ที่เห็นด้วยตาและก็สัมผัสมาและเข้าใจวิธีคิด เพียงแต่ว่า เวลาเราอยู่ด้วยกันเราจะไม่ได้สำแดง ถึงการที่จะไปตรวจสอบความคิดซึ่งกันและกันแต่มิได้หมายความว่า จะไม่เท่าทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงในกรณีนี้เนี่ยนะครับเรื่องการโหวตเรื่องขบวนขั้นตอนต่างๆเอาว่า จะแต่งตัวอย่างไรก็ตาม คือหมายความว่าจะแต่งตัว8พรรคเหมือนเดิม เพื่อจะเห็นว่ามันไปไม่ได้ต้องการจะแต่งตัวใหม่ แต่ไปวัดกันที่ผลลัพธ์สุดท้าย ว่าคุณตระบัดสัตย์หรือไม่ ถ้าคุณตระบัดสัตย์วันไหนคนก็เต็มท้องถนนนั้น ไม่ว่าเหตุผลของการตระบัดสัตย์นั้นจะเป็นเช่นไร แต่ว่านะครับถ้าคุณคิดว่าคุณฉลาดสามารถแต่งตัวจนคนหลงเชื่อว่าจำเป็นจะต้องตระบัดสัตย์ จำเป็นจะต้องทรยศเพื่อน เพื่อไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมันฟังไม่ได้ ก็คุณโกงแม้กระทั่งคำพูดแล้วเนี่ย ประชาชนจะไปมอบความไว้วางใจให้ไม่ได้แม้กระทั่งคนเลือกพรรคเพื่อไทยเอง ยกเว้นติ่งอันแสนสาหัสไอ้นี่ไม่ว่ากัน คือหมายความว่า
ค่ะ
พรรคจะไปทำอะไรก็ได้ตัวเองก็มีหน้าที่ให้การสนับสนุน แบบคนที่ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สมองใช้รีโมทตามก็ไม่ว่ากัน แต่คนที่มีสติกันนั้น การที่พรรคเพื่อไทยไปข้ามขั้วจับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยโดยสุจริตนั้น ไม่มีวันที่จะยอมรับได้ และจะเป็นจำนวนมากเลย
เห็นด้วยกับคุณชูวิทย์ไหมคะเห็นภาพเดียวกันไหมคะ
คือการแต่งตัวนะครับที่คุณชูวิทย์ก็ออกมาพูดนะครับมันก็เป็นการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนการแต่งตัวในแต่ละวัน นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงกันได้โดยตลอดนายกทักษิณบางวันเนี่ยนะครับถ้าอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเรื่องเดียวกัน คน3คนไปพูด นะครับกับนายกทักษิณนายกทักษิณจะพูดมาให้คน3คนในเรื่องเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย นะครับไปพบ10คนบางที10คนได้รับข้อมูลในเรื่องเดียวกันมาไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการจัดการทางการเมืองเขาก็ดูที่หน้างานและก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา เพียงแต่ว่าก็เห็นปลายทางอยู่แล้วว่า ถ้ายังซื่อสัตย์นะครับตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน จนกระทั่งถึง MOU 8 พรรคผลลัพธ์มันไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนผลลัพธ์ไม่อย่างนั้นนายกทักษิณจะมาเรียกเรียว่า คุณเศรษฐาอยู่ทำเนียบคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ที่พรรคอันนี้ก็ยังพูดจริงกันไม่ครบนะแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย การสร้างความมั่นใจเนี่ยถ้ายังซื่อสัตย์อยู่กับบรรดาหมู่มิตรอยู่เนี่ย จะมีอะไรที่ไปมั่นใจว่าใครจะได้เข้าทำเนียบ เพราะว่าวุฒิสภาเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยนะครับวุฒิสภาชุดนี้เนี่ย เขาชิงชังนายกทักษิณมากกว่าพิธาเยอะ นะครับเพียงแต่ว่ามันมีกรณีเรื่อง112ที่มันเข้ามาเพราะคนในสวโดยส่วนใหญ่ ล้วนแต่อยู่ในเครือข่ายต่อต้านระบอบทักษิณกันมาทั้งสิ้น นะครับเพียงว่านายกทักษิณอาจจะจำหน้าได้กันไม่ครบแต่ผมอยู่ในประเทศไทยผมจำหน้าได้กันครบอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม มันหนีผลลัพธ์สุดท้ายไม่ได้แม้ว่าจะไปเสนอชื่อคุณชัยเกษม เพื่อให้โหวตตก นะครับคุณชัยเกษมก็เป็นถึงอัยการสูงสุด ก็ ความเป็นจริงคุณสมบัติส่วนตัวทั้ง3คนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณสมบัติส่วนตัวคุณชัยเกษมเหนือกว่าคนอื่นเนี่ย เพียงแต่ว่าถูกวางไว้ที่ลำดับ3เพราะไอ้ที่นัดหมายเนี่ยเขาไม่มาก็ต้องเอาคุณชัยเกษมเข้ามา ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า ไม่ว่าสูตรไหนก็ตามมันคือการแต่งตัวโหวตรายวันก็ได้แต่ว่าเป้าหมายสุดท้ายของการเข้าไปสู่อำนาจ อันเป็นที่มาของการกลับบ้าน นะครับนั่นมันคือคำตอบ ก็คือผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ ไอ้การโหวตที่ไม่ประสบความสำเร็จเพื่อการแต่งตัวก็ไม่ต้องไปนับให้เสียเวลา นะครับลองมาดักเอาตอนที่มันสำเร็จก็แล้วกัน
ค่ะค่ะงั้นพลอยถามแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่า คุณจตุพรคิดว่าแต่งตัวยังไงปลายทางก็เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ แนวคิดปลายทางของคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะว่าภูมิใจไทยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นจำนวนมากคุณชูวิทย์เนี่ยได้หยิบยกขึ้นมาด้วยว่าได้กระทรวงใหญ่ๆคำถามก็คือ อ่ะอันนี้คำถามแบบตาใสเลยนะคะ ภูมิใจไทยมีอะไรทำไมเพื่อไทยถึงต้องยอมภูมิใจไทยขนาดนั้นเหรอคะ
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะภูมิใจไทย ก็คือหมายความว่าซีก188เพราะว่าถ้าลำพังภูมิใจไทย เข้ามาพรรคเดียวแม้กระทั่งเสียงถึงแต่มันมีก้าวไกลด้วย ซึ่งก้าวไกลก็มีก้าวไกลก็ไม่มีเราแม้กระทั่งเอาสมมุติว่ามีกระแสข่าวข้อเสนอคุณธนาธรซึ่งคุณธนาธรก็ยังไม่ออกมายอมรับ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็น ยกเว้นพรรคสองลุง ซึ่งภูมิใจไทยเนี่ยเขาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงการเมือง เขาก็รู้ว่าใครทรงอิทธิพล ในบรรดาองค์กรที่สามารถที่จะจัดการกับนักการเมืองได้ ก็ต้องสามปอนี่แหละ เมื่อปอประยุทธ์เขาวางมือ ปออนุพงศ์เขาวางมือปอประวิตรยังไม่วางมือ เขาไม่มีวันกล้าสลัดทิ้งเนี่ยนะครับกลไกของสามปอได้ เพราะเนี่ยนะครับ การที่พรรคแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย มีตัวประกันอยู่ในคณะกรรมการการเลือกตั้งถึง82คน มีเรื่องราวจ่อเรื่องการยุบพรรคอยู่ หลายพรรคการเมืองนะครับพรรคเพื่อไทยจ่อหนึ่ง ภูมิใจไทยนี่ก็มีชื่อในนั้นนี่ไม่นับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็ มีประดับอยู่ด้วย นะครับมีคดีในปปช.เรื่องที่ดิน40กว่ากรณีพร้อมจะชี้มูล อีก10กว่ากรณี มีคดีอยู่ในกลต.มีคดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเขาไม่กล้าไปแต่เพียงตามลำพัง นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับที่คิดว่าเข้าไป มีสูตรว่า ให้ภูมิใจไทยเป็นผู้จัดการรัฐบาลและไปเชิญคุณเศรษฐามาเป็น นะครับ แล้วก็บอกว่าเพื่อจะหนีเรื่องการข้ามขั้วนะครับพรรคภูมิใจไทยจะไปหารความรับผิดชอบ มันจะทำได้อะนะครับคนไทยก็กินข้าวกันทุกคนอะ เพราะฉะนั้นอย่างไรสูตรนี้เนี่ย ผมเห็นว่ามันแม้ว่าคิดอยากจะทำเพื่อเลี่ยงบาลีก็ตาม แต่มันไม่สามารถเลี่ยงได้ นั่นก็คือการข้ามขั้วอยู่ดี
อืมค่ะค่ะโอเคเรื่องภูมิใจไทยพออยากถามต่อนะคะแต่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงคุณธนาธรมา เด็กรุ่นใหม่จริงๆดิฉันก็ไม่รุ่นใหม่แล้วนะคะแต่ว่าแฟนการเมืองที่อายุน้อยๆลงมาเนี่ยหลายคนอาจจะยังตามไม่ทันว่าเอ้าถ้าคุณธนาธรไปจริงแล้วคุณธนาธรเกี่ยวอะไรกับเกมนี้เกี่ยวอะไรกับการเจรจานี้เพราะว่าดูแล้วยังไงเนี่ยทุกการเจรจายังไงก้าวไกลก็ไม่ได้อยู่ในสมการอยู่แล้วคุณจตุพร อธิบายตรงนี้ได้ไหมคะ
คือความเป็นจริงเนี่ยผมไม่รู้ว่า สองคนนี้เขาได้เจอกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีภาพยืนยัน เพียงแต่ว่า เนื้อความที่ถูกนำมาเผยแพร่ ว่าไม่เอาสองลุงเข้ามาแล้วเขาก็เอาภูมิใจไทยและพรรคอื่นเข้ามา แล้วเขาพรรค ก้าวไกลจะโหวตให้ แล้วก็ไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน มันไม่สมเหตุสมผล เพราะพรรคการเมืองในซีก188เขาก็รู้ว่าถ้าไม่มีลุงติดมาเนี่ยเขาไม่ปลอดภัย นะครับเพราะว่าเขาต้องเจอกับองค์กรต่างๆมากมาย นะครับเขาไม่มีวันจะเชื่อธนาธรมากกว่าเชื่อพลเอกประยุทธ์เชื่อพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์หรอก ในทางปฏิบัติทางการเมืองเพราะเขาเป็นนักการเมืองอาชีพ เขารู้อยู่ว่าตรงไหนก็สู้ได้ตรงไหนก็สู้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นข่าว ที่คุณธนาธรไปพบนายกทักษิณเนี่ย ข้อเท็จจริงเรายังไม่เห็นภาพแต่ว่าเนื้อความเนี่ย มันจะทำให้นักการเมืองไม่กล้าตัดสินใจตามนั้น เพราะท้ายที่สุดเนี่ยนะครับไม่มีใครเชื่อธนาธรกับพรรคการเมืองที่เหลือมิฉะนั้นเขาไม่ยืนกราน ว่ามีก้าวไกลไม่มีเราแม้ก้าวไกลจะไม่เอาเรื่อง112แล้วก็ตาม ก็ยังไม่เอาก้าวไกลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องย่อมรู้ว่าเขาคิดอะไรกับพรรคก้าวไกล
อืม
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของพรรคก้าวไกลเนี่ยให้ภูมิใจไทยและพรรคการเมืองอื่น มาร่วมกับพรรคเพื่อไทยและตัวเองโหวตแล้วก็จะเป็นไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน ภูมิใจไทยเมื่อการเลือกตั้งปี62เนี่ยคุณปลอยคงจำได้ลองไปเลือกข่าวดู พรรคเพื่อไทยไปเสนอให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
แต่เขาไม่เอา
อืม
เลือกตั้งปี62อ่ะ
ค่ะ มีข่าวลืออันนี้อยู่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นข่าวจริงเลย นะครับมีเป็นข่าวที่สัมภาษณ์ในที่สาธารณะ
อา
นะครับและผมมีโอกาสเนี่ยนะครับไปตรวจสอบแล้วก็เป็นจริงเหมือนอย่างที่ว่า เพราะเขารู้ว่าอะไรเป็นไปได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ เพราะว่านักการเมืองที่เป็นนักการเมืองอาชีพ นะครับเขารู้ว่าแม้ว่ามีข้อเสนอที่มันใหญ่กว่า แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง นะครับก็มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเขาเลือกข้อ นะครับข้อต่อรองที่มันเล็กกว่า และเป็นไปได้ เช่นว่าถ้าเขารับปากว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะไม่ผ่านด่านสวอาจจะถูกยุบพรรคถูกดำเนินคดีสารพัดแล้วถ้าเขาไปรับปาก เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงดีกว่าเขาเอาสิ่งที่มันพึงได้และมีความเป็นจริงเขาจึงไม่ไปตกลงกับพรรคเพื่อไทย เพื่อจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี62เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขายอมเป็นรองนายกที่เป็นของจริง ดีกว่าเป็นนายกทิพย์และไม่รู้จะเจอคดีอะไรบ้าง นะครับป่านนี้ไม่รู้ว่าจะพินาศย่อยยับกันอย่างไรกับการตัดสินใจเพราะว่าอยากเป็นนายก ดังนั้นเนี่ยนะครับข้อเสนอผลจากการดิวที่ฮ่องกงเหมือนอย่างที่ว่า มันฟังแล้วเนี่ย แม้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่นักการเมืองเขาไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นข้อเสนอที่จะเป็นทางออกเพื่อหนีสองลุง นะครับแล้วก็เอาภูมิใจไทยพรรคที่เหลือเข้ามา แต่ว่าปัญหาใหม่มันเกิด เพราะตรงที่ว่าพรรคที่แยกตัวออกมาโดยไม่มีสองลุง เขาก็ไม่มั่นใจในเสถียรภาพในชีวิต และก็วิถีทางถัดจากนี้ไป
อืม
สำนักข่าว TODAY เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.